สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสวนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว คือเก่านะครับ สำหรับบ่าวสกลคนหล่อก็ออกคนเดิมนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆนะครับพี่น้อง สำหรับเมนูแซ่บจวดจ้าดแบบจังซี่นะครับ และนั่นก็คือเมนูไก่ผัดพริกแห้งเลยครับพี่น้องครับ ในส่วนของวัตถุดิบก็จะมีไก่สับนะครับ และก็เครื่องในไก่นะครับพี่น้อง หอมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเฮ็ดเลยนะครับ เริ่มจากที่ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ใส่ไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมๆซะก่อนนะครับ เมื่อแล้วจึงใส่พริกแดงจินดานะครับ สองกระบวยเลยครับพี่น้อง บักใหญ่ๆเลยนะครับ แฮ่งผัดโดนเท่าใดแฮ่งมีสีสันสวยงามนะครับพี่น้อง แต่ว่าใส่ไฟอ่อนๆอ่อมๆไปเรื่อยๆนะครับ ผัดให้ได้หอมเครื่องเทศนะครับ มาแล้วจึงใส่เนื้อไก่ตามลงไปนะครับพี่น้อง ผัดให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ มาแล้วจึงใส่เครื่องในนะครับ ตามลงไปถิ่มบึ๊บลงไปเลยนะครับพี่น้อง ผัดจวกจากจวกจากอีกรอบนึงนะครับ ให้มันสุกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาแล้วเราจะมาเติมน้ำซุปลงไปนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าน้ำที่อยู่ในตัวไก่เขาจะเปล่งออกมาเองนะครับพี่น้อง บาดนี้ก็มาปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ รสดี น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะครับ ตามสูตรนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ตามมาด้วยน้ำมันงานะครับพี่น้อง แล้วเราจึงสิมาเติมพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ เพิ่มสีสันสวยงามนะครับ วันนี้จะมาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาจังซี่แล้วพี่น้อง บึบบับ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 จังซี่ครับ เอาฝาหม้อมาปิดไว้แบบนี้ครับ ให้เพิ่นอบอ่อมๆจังซี่สักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ช่วงนี้ก็มาเติมเหล้าจีนนะครับ บ่ได้เอามากินเองนะครับพี่น้อง เอามาใส่อาหารเลยครับ กินมันก็บ่แซ่บแล้วครับเหล้าจีนนะครับ พอได้เปิดฝาหม้อออกมาปุ๊บได้กลิ่นหอมปั๊บนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเพิ่มความหอมด้วยใบโหระพานะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยเหล้าจีนครับ เทจวดลงไปเลยนะครับพี่น้อง เป็นอันเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนนะครับ บัดนี้กะสิให้มาลองชิมฝีมือนะครับ ความหอมนะครับ เผ็ดจัดจ้าน สังเกตเบิ่งสีสันนะครับพี่น้อง แดงอ่องต้องจังซี่แหละครับ โอ้ย พริกแห้งจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ฮู้ว่าเป็นผัดพริกแห้งนะครับ ก็เป็นคือเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของทีมงานในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง แซ่บบ่เนาะ ถ้าเอามาราดข้าวสวยฮ้อนๆนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ เบิ่งคลิปนี้จบนะครับ ก็สามารถเอากลับไปทำรับประทานเองที่บ้านได้นะครับ หรือว่าจะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้นะครับ ยิ่งดีนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแนวดีๆมาฝากส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ